สวัสดีค่ะ เปา เปาวลีพรพิมลค่ะ จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเปานะคะ ก็คือนี่เลยเพิ่งผ่านพ้นไปได้ไม่นานก็คือการมีลูกเปามีความรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเปา แต่เป็นจุดเริ่มต้นด้วย เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ก็ถือว่าอันนี้แหละเป็นการมีลูกคือจุดเปลี่ยนของเปาค่ะ
ฉันอยู่ทางนี้ยังรอ
การมีลูกคือสะท้อนว่าตัวเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหน อยากจะเลี้ยงลูกแบบไหน อยากให้ลูกไปในทิศทางไหน ก็อยู่ที่กับตัวเราด้วย การที่เรามาเป็นเปาวลีจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่เราด้วย แล้วเปาก็อยากเลี้ยงแสนดีให้เป็นเหมือนเปานั่นแหละ เราอยากจะทำให้เด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาเนี่ยได้ได้มีความสุขมากที่สุดในในโลกนี้ คือสิ่งที่เปาแบบต้องการมากที่สุดคืออยากให้เขามีความสุข อยากให้เขาเจอแต่คนดีๆอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องเรียนเก่ง ไม่ต้องแบบว่าทำอะไรคือที่หนึ่ง แต่อยากให้ลูกมีความสุขในโลกนี้มากที่สุดค่ะ เปาก็มีผลงานใหม่นะคะ ยืมชื่อลูกมาเป็นชื่อผลงานนี้นะคะ ชื่อว่าแสนดีค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยได้ทุกช่องทางเลย ชม เอ็ม วี ดีๆได้แล้วนะคะ ที่ YouTube Grammy Gold Official แล้วก็ไปเล่นแผ่นเสียง เล่นกับคนรัก หรือว่าคนที่เรารู้สึกห่วงใย รักเขามากๆ ก็เล่นได้ทาง TikTok นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
อยากกอดเอาไว้ให้นาน